คิดมาก ผมเป็นคนคิดมาก แบบมาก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  วันนี้ผมก็จะมาบอกทั้งข้อดีและข้อเสียของการคิดมากของผมละกันนะครับ ถึงแม้ข้อเสียมันจะเยอะกว่าก็เถอะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงข้อเสียก่อนละกันนะครับ หนึ่ง อยู่ไม่เป็นสุข เวลาคนใกล้ตัวของเราเนี่ย เช่น พ่อแม่พี่น้องแฟนของเราเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้เป็นเวลานานเนี่ยโดยที่ไม่บอกเราก่อน ผมก็จะเกิดอาการคิดไปเอง ซึ่งความคิดของผมเนี่ยมันก็จะเป็นความคิดที่เป็นด้านลบทั้งนั้น เช่น พ่อแม่เข้าบ้านช้าผิดปกติ ผมก็มักจะคิดว่าพ่อแม่ผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า พอผมคิดไปเองเนี่ยอาการที่จะตามมาเลยก็คืออยู่ไม่เป็นสุข ลุกลี้ลุกลน จนผมถึงขั้นสแปมแชทโทรหารัวๆ เดินวนรอบบ้าน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากการคิดมากหรือผมเป็นบ้าก็ไม่รู้ สอง นอนไม่หลับ ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้อยู่สองครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนใกล้สอบเข้าม สี่ ผมจะเกิดอาการตื่นเต้นแบบมากๆ และชอบคิดว่าถ้าเราสอบไม่ติดเราจะทำยังไง สอบไม่ติดและเราจะไปอยู่ไหนดี และเพื่อนๆของเราล่ะจะเป็นยังไง ผมนอนคิดอย่างนี้ทั้งคืนประมาณ สองหมื่น กว่ารอบ ผมจำได้ว่าคืนนั้นผมนอนเร็วกว่าปกติมากๆ เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปสอบ ซึ่งเป็นการสอบที่ตัดสินชะตาชีวิตเลยก็ว่าได้ ผมนอนประมาณสี่ทุ่ม หยิบโทรศัพท์มาดูเวลาอีกที ตีหนึ่งครึ่ง ใช่ครับ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่ง ผมนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียงตลอดเวลา และครั้งที่สองคือตอนที่ทางโรงเรียนเนี่ยนัดไปฉีดวัคซีนกันโควิด ช่วงนั้นเนี่ยผมดูซีรีส์ Squid Game ไม่ก็ Alice in the Borderland นี่แหละนะจำไม่ค่อยได้ ซึ่งทั้งสองซีรีส์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการตุยกันซะส่วนใหญ่ และพอถึงวันใกล้ฉีดวัคซีนเนี่ยผมถึงขั้นไม่กล้าดูซีรีส์พวกนั้นเลย เพราะผมกลัวโดนฉีดวัคซีนและผมตาย ใช่ครับ ขนาดแค่ซีรีส์ผมยังไม่กล้าดู ซึ่งปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบดูซีรีส์เนี่ยเอาชีวิตรอดมากนะ แต่ด้วยช่วงนั้นเนี่ยที่มันมีข่าวคนฉีดวัคซีนแล้วอันนั้นเนี่ยผมก็คิดมากถึงขั้นผมจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับการนอนไม่หลับวะ คืนก่อนที่ผมจะฉีดวัคซีนเนี่ยผมนอนประมาณสามทุ่ม เพราะเขาประกาศออกมาว่าต้องพักผ่อนให้เยอะๆ เพราะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นลมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากสาเหตุเดียวกันก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมมัวแต่คิดว่าถ้าผมโดนฉีดวัคซีนและผมไม่รอดกลับมา ผมจะทำยังไงดี ผมนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียง มาดูเวลาอีกที ตีสอง ผมตกใจมาก จากสามทุ่มถึงตีสอง ผมนอนกลิ้งอยู่บนเตียง กูทำได้ไงวะ ผมถึงขั้นลุกขึ้นไปนอนกับพ่อแม่ของผม เพราะผมคงคิดว่าถ้ามีพ่อแม่อยู่ข้างๆก็คงจะนอนหลับได้ ซึ่งมันก็หลับจริงๆ แต่ผมนอนได้แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะผมต้องตื่นไปฉีดวัคซีนเช้ามาก ทำให้ผมมีเวลาพักผ่อนน้อยมากๆ แต่ผมก็ รอดกลับมาได้ สาม เครียดจนเกินไป เวลามีสถานการณ์ต่างๆที่มันส่งผลกระทบไปถึงอนาคตของผมเนี่ย ผมก็มักจะเกิดความเครียดแบบมากๆ เช่น ช่วงสอบ ช่วงเรียน ปัญหาครอบครัวต่างๆ หรือแม้กระทั่งปัจจุบัน การทำ YouTube ของผม ผมมักจะคิดมากตลอดว่า ถ้าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้มันแย่ลงเมื่อไหร่ ผมมักจะเกิดความเครียดเสมอ แต่ไม่ใช่เครียดแบบธรรมดานะครับ บางครั้งเนี่ยผมเครียดถึงขั้น ปวดตา อยากอ้วก เจ็บท้องเลยก็มี ซึ่งข้อนี้ผมก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนความคิดในด้านลบของผมเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คุณผู้ชมก็อย่าเครียดเยอะจนเกินไปนะครับ อาการต่างๆที่ตามมาจากความเครียดมัน แต่การคิดมากก็มีข้อดีอยู่นะครับ เช่น หนึ่ง เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ ระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา สอง ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างเป็นอย่างดี และ สาม มีการวางแผนตลอดเวลา และมักจะคิดแผนสำรองไว้เสมอ แต่โดยรวมแล้วข้อเสียมันหนักกว่าข้อดีหลายเท่ามากๆ ถ้าอยากให้ผมอารมณ์ดีเนี่ยก็คงต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ไปแล้วเจอกัน รีบไปไหนวะนี่ แถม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  คลิปสั้นเกิน ผมจะมาแชร์วิธีคลายความเครียดตามฉบับของผมแล้วกันนะครับ หนึ่ง